ดำแล้วแต่ละงาน
โอ้ แม่อันนี้อะไรอ่ะ
ทีมงานหาปูค่ะ วันนี้มาหาปูกันนะคะ
เดี๋ยว
ว่าทันซ้ำ
พวกหอยนี่ก็ได้
มาโลดเด้อมาโลดเด้อ
เอ้าโอ้ยสองตัวเรามาทันซ้ำ
อยู่นี่
หนูมาหาอะไรหนูมาหาอะไรดูดิดูดิดูดิมีปูกี่ตัวแล้ว
แม่เอาถือหนูหน่อย
ค่ะ
ใส่ไม่ได้
โอ้ไม่โอเคแม่ถือให้ ไปแม่ถือให้ไป ไปค่ะ ไป
เอา
ไปสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปูก่อนสวัสดีค่ะ
เมื่อนั้นกินเขาเดี๋ยวได้จะเต็มคุ้ม
เออ
โอ้ทางขวามันดำได้ไหมเพราะมันได้หยอดเขาเพราะท่านหยอดจ่าหยอดหยัง
จ้า
โอ้ยไปตั้งวันที่ตาย
แม่เอา
เอาไปนอกห้องฟิตไว้
จ้าไปยัง
แม่หนูจะเอาไม้ใส่
เดี๋ยวแม่ถือให้ไปเดินไปนู่นไปนู่นไปนู่นไปก่อน ไป ไปไปไปดู
แม่หนูจะเอาป๊อกอีก
ได้ไหมคะ ไหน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 ว้าย
ขาขาดขาขาดไม่มีจะมาขา
ได้ไหมลูก
มันหนักอ่ะนั่น
เดี๋ยวแม่เปิ้ลกิน
นี่ไงปูปู
เดี๋ยวจะปาก
ว้ายเออเออ
ไส้เดือน
ได้ไหม
จับ
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พูดอีก
ฝนลิ้นได้ไหนไหน นี่ล้างล้างก่อนล้างก่อน
เด้ตัวนึง
อันนี้แบบไม่ต้องขุดนะคะ หาปู ตัวอาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
เยมินเอามา
โอเค
มีสามตัวแล้วผู้คุณเด็กหลายเลยแม่หนูเหยียบ
มีไหม ไม่เป็นไรลูกไปล้างได้ <laughs> อย่าขี้ตม
นี่จับแล้วเหรอ